8 อันดับน้องหมาพันธุ์ผสมพุดเดิ้ลที่กำลังมาแรงสุดๆ สายพันธุ์ที่1 Maltipoo ลูกผสมระหว่างมอลทีสกับพุดเดิ้ลสายพันธุ์นี้กำลังมาแรงมากๆ
น้อง
ทั้งนุ่มนิ่มร่าเริงขี้อ้อนว่าใครก็หลงรักน้องมอลติพูสายพันธุ์ที่2
ไม่ว่า สาย
Bernedoodle ผสมระหว่าง
ลูก
Bernese Mountain Dog กับพุดเดิ้ลหมีใหญ่ขนฟูกอดอุ่นใจดีและรักครอบครัวความอ่อนโยนมารวมกันอยู่ที่น้องคนนี้แล้ว
ที่มี ความ
สายพันธุ์ที่3 Goldendoodle ผสม
ลูก
Golden Retriever กับพุดเดิ้ลได้ทั้งความฉลาดและขี้เล่นร่าเริงมาแบบเต็มๆก็เป็นความน่ารักที่พร้อมแจกความสดใสให้กับทุกคน
น้อง รวม
สายพันธุ์ที่4 Cockapoo ผสม
ลูก
Cocker Spaniel และพุดเดิ้ลแสนซนสุดน่ารักฉลาดขี้เล่นแล้วก็ friendly ใครสาย active Cockapoo นี่แหละเหมาะสุดๆ สายพันธุ์ที่ 5 Cavapoo ผสม
ลูก
Cavalier King Charles Spaniel กับพุดเดิ้ลน้องพันธุ์นี้เขาละมุนทั้งขนและหัวใจความอ่อนโยนขี้อ้อนแล้วก็รักสงบแถมหน้าหวานๆก็ชวนให้หลงไปอีกสายพันธุ์ที่
ด้วย สาย
6 Sheepadoodle ผสม
ลูก
Old English Sheepdog กับพุดเดิ้ล
ที่ใหญ่
ใจดีแสนฉลาดแถมยังทรงเท่สุดๆ ด้วยลุค cool ๆที่ได้มาจาก Old English Sheepdog สไตล์ผู้ดีอังกฤษ สายพันธุ์ที่ 7 Poochon ผสมบีชองฟรีเซ่กับพุดเดิ้ลตัวเล็กขนหยิกฟูคูณ
ลูก
2 จากบีชองและพุดเดิ้ลรวมกันเป็นความน่ารักแบบตุ๊กตาที่น่ากอดสุดๆสุดท้ายสายพันธุ์ที่
และ
8 labradoodle ผสมของ
ลูก
Labrador Retriever กับพุดเดิ้ลสายพันธุ์นี้ทั้งฉลาดอ่อนโยนขี้เล่นแล้วก็เป็นมิตรเรียกได้ว่าครบเครื่องน้องเนี่ยเหมาะกับการเป็นรอยยิ้มของครอบครัวมากๆไหนใครชอบน้องๆพุดเดิ้ล
น้อง เรียก น้อง
mix สายพันธุ์ไหนกันบ้างคอมเมนต์มาได้เลยใครอยากดูความน่ารักของน้องๆทั้ง
และหาก
8 สายพันธุ์นี้เพิ่มเติมก็สามารถดูได้ที่ www.tagnimal.com หรือแอปพลิเคชัน Tagnimal นะคะ